ถ้าอยากเล่นกีฬาจริงจังเนี่ยฟิตเนสเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้ครับ เพิ่งเริ่มเล่นเทนนิสมาตอนอายุ สามสิบ กว่าๆครับผมจริงๆ ตอนแรกกะจะมาเล่นเล่นๆแต่เล่นไปเล่นมาก็เริ่มจริงจังขึ้น ทีนี้ปัญหามันเกิดครับ พอผมเริ่มเล่นจริงจังขึ้นก็อยากเก่งใช่ไหมเราก็เริ่มเพิ่มวันละจาก สอง วัน สาม วัน ตอนนี้ไปตี ห้า วันต่ออาทิตย์ การที่มาตี ห้า วันต่ออาทิตย์อะมันเก่งขึ้นก็จริงแต่เราเจ็บครับ เพราะมันเกิดจากการ overuse ทีนี้ก็เลยไปถามตัวโค้ชเองเขาก็บอกว่ากีฬาเทนนิสเนี่ยกล้ามเนื้อที่เราใช้ตอนเราเล่นเนี่ยเราอาจจะใช้กล้ามเนื้อมัดที่ไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ความแข็งแรงมันอาจจะไม่เท่าอื่นๆอะไรเงี้ยครับโค้ชก็เลยบอกว่าเราต้องไป train ข้างนอกต้องทำฟิตเนสไปด้วยเหมือนพวกนักกีฬาอาชีพ ทีนี้ผมก็เลยได้ใบสั่งมาเหมือนเป็น list มัดกล้ามเนื้อที่ต้องพัฒนา ผมก็เลยเลือก home fitness ครับเพราะว่าหนึ่งคือใกล้บ้านเลย สอง ก็คือเขาจะช่วยดูให้เราได้ว่ามัดไหนเป็นมัดไหนเลย ผมก็เอาใบสั่งมาแล้วก็มายืดเลย ทีเนี้ยเขาก็จะมีการยืดให้ด้วยหลังเล่น แล้วก็จะมีการที่ train กล้ามเนื้อมัดนั้นๆ โดยเฉพาะเลย พอผ่านไป สาม เดือนเนี่ยผมคิดว่า performance ในการเล่นของผมดีขึ้น อาการเจ็บก็ลดลงเลยอยากจะแนะนำคนอื่นว่าแบบถ้าอยากเล่นกีฬา